นี่น้ำชาเธอมาเรียนสายตลอดเลยนะ
เออคือ
ไม่ต้องมาอ้างอะไรทั้งนั้น
อาจารย์อย่าบอกแม่หนูเลยนะคะ คือหนูมีปัญหาทางบ้านนิดหน่อยค่ะ
ปัญหาอะไรของเธอ
เดี๋ยวหนูจะเล่าให้ฟังค่ะ
แม้ว่าน้ำชาจะดูเป็นเหมือนเด็กผิดระเบียบคนหนึ่ง
แต่ใครเลยจะรู้ว่าทุกเช้า
น้ำชาจะต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่
เพื่อทำน้ำซุปที่แม่ของเธอชอบ
ทุกวัน
แม่คะซุปร้อนๆมาแล้วค่ะ
น้ำชาไปทำอะไรมาลูก ตกส้วมเหรอทำไมสภาพอย่างนี้เนี่ย
หนูไปทำซุปมาค่ะแม่แต่ผิดพลาดนิดหน่อย
ทำไมไม่ไปโรงเรียนอีกล่ะลูก เดี๋ยวอาจารย์ก็หักคะแนนอีกหรอก <sighs> ทำไมพ่อต้องรีบจากเราไปด้วย ถ้าพ่อยังอยู่ลูกคงสบายกว่านี้
แต่พ่อก็ตายในหน้าที่นะแม่
ตาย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 
เดี๋ยวหนูจะเล่นเพลงที่แม่ชอบให้ฟังนะคะ
คุณว่ามีเหตุผลอะไรที่ทำให้เด็กสาวคนหนึ่ง อายุสิบหก ตื่นแต่เช้า ทำน้ำซุป หยิบซอสองสาย เพื่อไปเล่นดนตรี ให้คนคนหนึ่งฟัง
เธอทำแบบนี้ทุกวันเป็นเวลากว่าสิบปีมาแล้ว น้ำชาให้สัญญากับแม่ว่า เธอจะทำน้ำซุปที่แม่ชอบทุกเช้าแทนพ่อ และเล่นเพลงที่แม่โปรดที่สุดให้แม่ฟังตลอดชีวิต
นั่นคือเรื่องของน้ำชา สำหรับคุณ ลองถามตัวคุณเองเถอะว่า คุณดูแลคนที่คุณรัก ได้มากแค่ไหน
หนูคงต้องมาสายแบบเนี้ยค่ะอาจารย์หนูเป็นห่วงแม่ค่ะหนูรักแม่
เออลูกเข้าใจแล้วน้ำชา ต้องพูดแล้ว
แล้วหนูต้องทำยังไงอะคะ
เอาใบอนุญาตเข้าห้องไปให้แม่เซ็นซะ
พวกเธอก็เหมือนกัน ถ้าไม่รักแม่เท่าน้ำชา อย่ามาสาย